คืนนี้ที่ คิงเพาเวอร์ สเตเดียม เกมนี้ไม่ใช่เกมธรรมดา LeicesterCity กำลังมองหาชัยชนะเพื่อปลุกศรัทธาแฟนบอลหลังผลงานช่วงหลังแกว่งๆ ขณะที่เวสต์บรอมมาแบบไม่มีอะไรจะเสีย พร้อมเปิดหน้าแรกหวังแจ้งเกิดและสร้างแรงสั่นสะเทือน คำถามคือจิ้งจอกจะขย้ำได้ตามเป้า หรือเวสต์บรอมจะมาปล้นแต้มแบบกองโจร เกมนี้มีครบทั้งความกดดันเทคนิค และดราม่าที่อาจจะเปลี่ยนเส้นทางในฤดูกาลที่เหลือของทั้งสองทีม บทวิเคราะห์นี้รวบรวมไว้ให้หมดแล้วห้ามกดข้าม ส่วนอีกสองคู่เบาๆคืนวันจันทร์ กาลาตาสลายอัดแทรบซอนสปอร์และอียิปต์บี้เบนิน ส่วนเมื่อคืนชนะสองตายสี่ตัวเต็งติดสามดาวแมนซิตี้โดนเชลซีไล่ตีเสมอช่วงทดเจ็บเสียดายมากครับเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ให้ต่อไปหนึ่งลูกตาย คู่แรกไปกันที่ลีกรองเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเตะกันเวลาตีสามเลสเตอร์เจอกับเวสต์บรอมฝั่งของเจ้าบ้านเลสเตอร์ปัจจุบันอันดับที่สิบสาม ยี่สิบห้านัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้เก้ายิงได้สามสิบห้าเสียสามสิบเจ็ดเก็บได้สามสิบสี่แต้มเลสเตอร์ที่ตกจากพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนถูกคาดไว้ว่าจะเป็นทีมที่มีลุ้นเลื่อนชั้นอย่างน้อยก็พื้นที่เพลย์ออฟแต่ผลงานยังไม่เป็นตามคาดหวังตอนนี้แต้มห่างจากพื้นที่เพลย์ออฟหกแต้มเข้าให้แล้วแถมนอกสนามก็มีปัญหาแฟนบอลเริ่มไล่บอร์ดบริหารจากการบริหารงานผิดพลาดจนพาทีมไปผิดกฎการเงินครับผลงานห้าเกมหลังก็ลุ่มๆดอนๆชนะสองแพ้สามแพ้มากกว่าชนะเกมล่าสุดนึกว่าจะกลับมาได้ครับหลังจากที่พวกเขาชนะดาร์บี้ สองหนึ่ง เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามหนึ่ง เป็นการแพ้สามในสี่เกมหลังเกมนี้ได้กลับมาแก้ตัวในบ้านต้องเอาสามแต้มให้ได้เพื่อรักษาความหวังในการไปเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นความพร้อมของทีมตามรายงานที่ลงไม่ได้มีสองกองหลังซุตต้าและคริสเตนเซนสองกองกลางซูมาเล่และแรมซี่และกองหน้าดาก้าคนหลังนี้ไปรับใช้ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นครับผู้เล่นที่น่าจับตาจอร์แดนเจมส์กองกลางดาวรุ่งชาวเวลส์ครับที่ผลงานดีมากในช่วงหลังยิงติดต่อกันมาสามเกมเกมก่อนทีมแพ้ครับแต่ยิงได้มีความยืดหยุ่นสารพัดประโยชน์เล่นได้ตั้งแต่กลางตัวรับจนถึงกลางรุกครับฤดูกาลนี้เล่นไปยี่สิบเอ็ดเกมทำไปแปดประตูสองแอสซิสต์ทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเริ่มจับตามองฝั่งของทีมเยือนเวสต์บรอมปัจจุบันอันดับที่สิบแปด ยี่สิบห้านัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้สิบสองยิงได้ยี่สิบแปดเสียสามสิบสามเก็บได้สามสิบเอ็ดแต้ม เวสต์บรอมก็คล้ายๆกับเลสเตอร์ครับพวกเขายังทำได้ไม่ตามความคาดหวังที่ก่อนเริ่มซีซั่นมองไปที่พื้นที่เพลย์ออฟครับแต่ตอนนี้กลับอยู่ใกล้โซนแดงมากกว่าอยู่อันดับที่สิบแปดมีแต้มมากกว่าโซนแดงเจ็ดแต้มครับมากพอสมควรเรื่องภัยจากการตกชั้นยังไม่ใช่ปัญหาแต่การรักษาฟอร์มเพื่อไปลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟนั้นดูยากเลยครับหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีตอนนี้แม้จะดีขึ้นมาบ้างแต่ฟอร์มห้าเกมหลังก็ชนะสองแพ้สามเหมือนกันครับแพ้มากกว่าชนะเกมล่าสุดบุกแพ้สวอนซี หนึ่งศูนย์ เวสต์บรอมก็ต้องการหาจุดเปลี่ยนเหมือนกันความพร้อมของทีมตามรายงานวันนี้จะขาดสองกองหลังครับวิลเลียมกับกิลคริสส่วนกองกลางจะขาดบอสต็อกวาเลสคอยเยอร์โมเวตและบิลลิกผู้เล่นที่น่าจับตาไมเคิลจอห์นสตัน ตัวรุกฝั่งซ้ายจอมจ่ายจากไอร์แลนด์ครับอาจจะยิงไม่มากแต่เป็นหัวจ่ายคนสำคัญของทีมฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบห้า เกมทำไป สอง ประตูแต่จ่ายไปถึง เก้า แอสซิสต์การเจอกันของคู่นี้ครับเจอกันในเกมเล็กแรกบ้านของเวสต์บรอมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้งเลสเตอร์ชนะไป หก ครั้งเสมอกัน สาม ครั้งเวสต์บรอมชนะไป หนึ่ง ครั้งเลสเตอร์ภาพรวมดีกว่าสกอร์สูง หก ครั้งสกอร์ต่ำ สี่ ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้คู่นี้สูสีครับเป็นทีมเยือนเวสต์บรอมต่อที่ราคาเสมอจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดแปด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดห้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับคู่นี้ส่งเกมออกมาสูสีแน่นอนครับตามราคาเลยเลสเตอร์กับเวสต์บรอมฟอร์มไม่ได้ห่างกันมากครับอันดับก็อยู่กลางๆตารางพอกันเกมนี้ไม่มีใครเหนือกว่าแบบขาดลอยเป็นบอลวัดความคมครับวัดจังหวะล้วนๆแต่ปัจจัยชี้ขาดฟอร์มนอกบ้านของเวสต์บรอมครับแย่มากพวกเขาแพ้นอกบ้านมาเก้าเกมติดในเกมลีกครับหนักสุดในรอบกว่าห้าสิบปีเล่นนอกบ้านทีไรทรงบอลเป๋ครับความเฉียบหายไปหมดส่วนเจ้าบ้านเลสเตอร์เกมรุกยังจัดจ้านอาจจะไม่ชนะเยอะแต่มีสกอร์แน่ครับเป็นทีมที่สร้างโอกาสยิงติดอันดับต้นๆของลีก สิบเอ็ด เกมหลังสุดของเลสเตอร์ครับมีสกอร์รวมมากกว่า สองจุดห้า ประตูทุกนัดและ สิบเอ็ด จาก สิบสอง เกมหลังสุดของเลสเตอร์ก็มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งจิ้งจอกเนี่ยเปิดเกมกล้าแลกครับยังมีเกมบุกที่หวังได้เวสต์บรอมเองก็ไม่ได้แน่นนะครับกองหลังค่อนข้างหลวม แปด จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดพวกเขาก็มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งเกมนี้มาเยือนมาเยือนเลสเตอร์ที่มีเกมเร็วจังหวะบุกต่อเนื่องมีสิทธิ์จอดมากกว่าแจ๋วนะครับด้านแรงจูงใจทางบวกฝั่งเลสเตอร์ก็ดูดีกว่าพวกเขายังมีลุ้นพื้นที่เพย์ออฟครับห่างไปแค่หกแต้มต่างจากเวสต์บรอมที่แม้จะไม่วิกฤตแต่ก็ต้องคอยระวังหลังเกมนี้คาดว่ารูปเกมจะเป็นเกมสูสีครับสลับกันบุกแต่จุดตัดสินก็คือฟอร์มนอกบ้านของเวสต์บรอมที่พังยาวเบียดเสียดสีไปยาวๆเฮียว่าเลสเตอร์มีทีเด็ดมากพอที่จะปิดบัญชีได้แบบหืดจับคู่นี้ระหว่างเลสเตอร์กับเวสต์บรอมชอบเลสเตอร์ให้รองราคาเสมอหรือคุณผู้ฟังคิดว่าเลสเตอร์ที่มีปัญหานอกสนามจะส่งผลถึงในสนามก็ลองมาแชร์มุมมองคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ คู่ที่สองครับไปกันที่บอลถ้วยตุรกีซุปเปอร์คัพเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งกาลาตาสลายเจอกับแทบซอนสปอร์ ฝั่งของเจ้าบ้านครับกาลาตาสลายปัจจุบันทีมจ่าฝูงในซุปเปอร์ลีกของตุรกีสิบเจ็ดนัดชนะสิบสามเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้สามสิบเก้าเสียสิบสองเก็บได้สี่สิบสองแต้มฟุตบอลรายการนี้ครับบอลถ้วยตุรกีซุปเปอร์คัพมีสี่ทีมคู่แรกคือคู่นี้ครับส่วนอีกคู่คือเฟเนบาเช่กับแซมสันสปอร์ทีมชนะไปเจอกันในรอบชิงมาจัดกันทำไมช่วงนี้ก็ไม่รู้นะครับฝั่งของกาลาตาสลายเป็นแชมป์รายการนี้เยอะสุดสิบเจ็ดสมัยฟอร์มในประเทศยังเยี่ยมยอดเช่นเคยครับในลีกนำเป็นจ่าฝูงเหนือเฟเนบาเช่ที่สองอยู่สามแต้มห้าเกมหลังสุดครับชนะสี่แพ้หนึ่งแพ้แค่เกมเดียวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อโมนาโกแต่หลังจากนั้นชนะรวดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านอัดคาซิมพาซ่า สามศูนย์ ในเกมลีกจะลงสนามในคืนนี้ด้วยความมั่นใจทีมระดับกาลาตาสลายถ้วยอะไรในประเทศก็หวังกว่าทั้งหมดความพร้อมของทีมครับตามรายงานขาดผู้เล่นบาดเจ็บสองคนได้แก่วินเฟรดซิงโก้ เอเนส เอมเล่บูยุก และเบอร์คาน คุดลู ผู้เล่นที่น่าจับตา ยูนุส อักกุล ตัวรุกผมเป๋ของทีมครับ ริมเส้นขวาสายลุย โชว์ฟอร์มได้ดี เกมที่ชนะคาซิมบาซ่าทำไป หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบแปด เกม ทำไป ห้า ประตู หก แอสซิสต์ กำลังมั่นใจครับ เป็นตัวอันตรายของกาลาตาสลาย ฝั่งของทีมเยือน แทรบซอนสปอร์ ปัจจุบันอันดับที่ สาม ในตุรกีซูเปอร์ลีก สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สอง ยิงได้ สามสิบสาม เสีย ยี่สิบ เก็บได้ สามสิบห้า แต้ม ฤดูกาลนี้แทรบซอนสปอร์ภาพรวมถือว่ายังโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมครับ สอดแทรกตัวเองขึ้นมาเป็นที่ สาม เกียร์เบซิตัสอีกหนึ่งพี่ใหญ่ของตุรกีหลุดลงไปได้ ฟอร์มในช่วงหลังหลังจากไม่แพ้ติดกันมาถึง สิบสอง เกมครับ และเป็นการชนะถึง เก้า เกม พวกเขามาสะดุดไม่ชนะ สาม เกมติดครับ และเป็นการแพ้ใน สอง เกมหลังสุด เริ่มจากพวกเขาเสมอกับเบซิกตัส สามสาม จากนั้นแพ้คาบ้านต่ออลันยาสปอร์ ศูนย์หนึ่ง ในเกมบอลถ้วยครับ และเกมล่าสุดเป็นเกมลีกบุกไปแพ้เกนโคเบลิจี้ สี่สาม เกมนี้ได้หยุดมาเตะเกมบอลถ้วยครับ ดันมาเจอของแข็งทีมอันดับหนึ่งของประเทศอย่างกาลาตาสลาย แต่ถ้าชนะได้น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้มาก ความพร้อมของทีมครับตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บลงไม่ได้มี เอดินวิสกา เลยานเบนิยา เอนโลคานโคลัก มุสตาฟา เอคินเฮลัก คิมจาโบโฟคาเลลี่ โอเคยูคุสลู และสเตฟานซาวิช ผู้เล่นที่น่าจับตา ฟิลิเป้ ออกุสโต กองหน้าชาวบราซิล ถึงแม้จะยิงได้ไม่มากนัก แต่ก็ได้คะแนนความสามารถสูงครับ เกมล่าสุดถึงทีมจะแพ้ แต่เจ้าตัวเหมาคนเดียว สอง ประตู ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบหก เกม ทำไป แปด ประตู เป็นตัวอันตรายที่กองหลังของกาลาตาสลายจะต้องระวัง การเจอกันของคู่นี้ครับ เจอกันล่าสุดในเกมลีก เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมากาลาตาสลายเสมอกับแทรบซอนสปอร์ ศูนย์ศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้ง กาลาตาสลายชนะไป หก ครั้ง แทรบซอนสปอร์ชนะไป หนึ่ง ครั้ง เสมอกัน สาม ครั้ง ภาพรวม สิบ เกม กาลาตาสลายดีกว่า สกอร์สูง หก ครั้ง สกอร์ต่ำ สี่ ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาครับ ให้วันนี้กาลาตาสลายต่อที่ราคาครึ่งครบลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดหก สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดเก้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ แม้คู่นี้จะเป็นการเจอกันในบอลถ้วยคั่นเวลา แต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มและโมเมนตัมตอนนี้ยังห่างกันเยอะ กาลาตาสลายชนะมา สาม เกมติด สาม เกมนั้นยิงได้ แปด ประตูไม่เสียประตูเลย เกมรุกดุดัน เกมรับแน่นขึ้นชัดเจนครับ ทรงบอลเป็นทีมเต็งลุ้นแชมป์ทุกรายการกำลังมั่นใจ นี่คือทีมที่ดีที่สุดในประเทศในช่วงหลัง ระบบการเล่นลงตัว คุณภาพผู้เล่นดีเหนือชาวบ้านนะครับ คุมเกมคุมจังหวะได้หมด ยิ่งได้ครองเกมเมื่อไหร่ กาลาตาสลายจะโหดเป็นพิเศษ บีบพื้นที่จนคู่แข่งตั้งเกมไม่ติด เกมนี้แม้จะมีตัวเจ็บ แต่ขุมกำลังยังเหนือกว่า ตัวที่ลงแทนมีคุณภาพไม่ด้อยกว่าเลยครับ แถมข่าวดีก็คือผู้รักษาประตูตัวหลักกลับมาแล้ว เพิ่มความนิ่งแนวรับไปอีกระดับ ตัดภาพมาที่แทรบซอนสปอร์ครับ ฟอร์มแกว่งหนัก แพ้ทั้งเกมลีกและบอลถ้วยครับ แถมเสียประตูง่าย เป็นทีมที่ขึ้นอยู่กับอารมณ์เกมครับ ถ้าโดนเร่งจังหวะเมื่อไหร่ ระบบจะแตกทันที ปัญหาใหญ่คือแนวรับครับที่ไม่พร้อมรบ ขาดตัวหลักทั้งบานิยา โยซุกลู และวิสกา แผงหลังเสียสมดุล แถมยังต้องลุ้นสภาพความฟิตของซาวิชอีกหนึ่งราย ยิ่งสถิติการเจอกันตอกย้ำความห่างชั้นครับ หก จาก เจ็ด นัดหลังสุด กาลาตาสลายเป็นฝ่ายชนะ หลายเกมแทรบซอนสปอร์แทบยิงไม่ได้ครับ นี่คือความต่างชั้นของทั้งสองทีมในอดีต ซึ่งยังคงเป็นอยู่ในปัจจุบัน เฮียขอสรุปเลยนะครับ กาลาตาสลาย ฟอร์มกำลังใจคุณภาพทีมประสบการณ์เหนือกว่าทุกมิติ แทรบซอนสปอร์อาจจะมีจังหวะโต้บ้างครับแต่ต้านไม่อยู่ตลอด เก้าสิบ นาทีแน่ราคาเปิดมาไม่มากไม่ยากเกินไปเชื่อว่ากาลาตาสลายชนะแน่ครับรอดูลูกที่สองกินเต็มเท่านั้นคู่นี้ระหว่างกาลาตาสลายกับแทรบซอนสปอร์ชอบกาลาตาสลายให้ต่อไปครึ่งครบลูก คู่ที่สามครับไปกันที่เกมแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเป็นรอบ สิบหก ทีมแล้วโดยที่คู่นี้เตะกันเวลา ห้าทุ่มอียิปต์เจอเบนินฝั่งของอียิปต์ครับแชมป์ของกลุ่ม บี สามนัดชนะสองเสมอหนึ่งไม่แพ้ยิงได้สามเสียหนึ่งเก็บได้เจ็ดแต้มอียิปต์เป็นผู้ครองแชมป์รายการนี้มากสุดถึงเจ็ดสมัยครับแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ทำได้ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบ ห่างหายไป สิบหก ปีพวกเขาต้องการกลับมาชูถ้วยอีกครั้งและครั้งนี้พวกเขาผ่านรอบแบ่งกลุ่มสบายๆด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม บี ครับเปิดหัวด้วยการชนะซิมบับเว สองหนึ่ง จากนั้นชนะแอฟริกาใต้ หนึ่งศูนย์ เกมสุดท้ายเก็บตัวครับเสมอกับแองโกลา ศูนย์ศูนย์ อย่างไรก็ตามในรายการนี้ยังถูกตลาดต่างประเทศมองเป็นเต็งห้าที่จะมีสิทธิ์คว้าแชมป์เท่านั้นซึ่งอียิปต์ต้องพิสูจน์ตัวเองว่านักวิเคราะห์คิดผิดครับด้วยการคว้าแชมป์สมัยที่แปดของพวกเขาให้ได้ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีครับมีแต่ผู้เล่นที่ต้องเช็คฟิตได้แก่โมฮัมหมัดลัชชีนผู้เล่นที่น่าจับตาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้พักดราม่ากับลิเวอร์พูลมาเรียกฟอร์มเก่งในรายการนี้และยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับทีมชาติโดยสองเกมแรกลงสนามและยิงได้ทั้งสองเกมส่วนเกมที่สามนั่งสำรองเก็บแรงนะครับเพราะเข้ารอบจะชัวร์แล้วกับลิเวอร์พูลความสำคัญอาจจะลดลงแต่เขายังเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ของอียิปต์เสมอ ฝั่งของเบนินครับในรอบแบ่งกลุ่มเบนินอยู่ในกลุ่ม ดี ครับพวกเขาจบอันดับที่สาม สามนัดชนะหนึ่งแพ้สองยิงได้หนึ่งเสียสี่เก็บได้สามแต้มเบนินฟีฟ่าแรงกิ้งอันดับที่เก้าสิบสองของโลกครับไม่ได้เป็นทีมที่มีชื่อเสียงในแอฟริกามากนักในรอบแบ่งกลุ่มก็เข้ารอบมาได้อย่างชิวเฉียดครับด้วยการเป็นหนึ่งในทีมอันดับที่สามของกลุ่มที่สถิติดีที่สุดพวกเขาเปิดหัวด้วยการแพ้คองโก้ หนึ่งศูนย์ ครับจากนั้นชนะบอตสวาน่า หนึ่งศูนย์ เกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาแพ้เซเนกัล ศูนย์สาม พวกเขามาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วความพร้อมของทีมวันนี้ขาดผู้เล่นถูกแบนหนึ่งคนอับดุลลาชิดมูมินีผู้เล่นที่น่าจับตาดกกูโดโดหนทางปาฏิหาริย์ที่ทีมรองบอลพอจะหวังได้ก็คือการยันสุดชีวิตเพื่อยื้อไปวัดดวงในจุดโทษครับซึ่งโดโดจะเป็นปราการด่านแรกในฐานะกองกลางตัวรับที่ได้คะแนนสูงของทีมเกมนี้หน้าที่ของเขาคือมุ่งทำลายเกมแดนกลางของอียิปต์ให้ได้กับสโมสรครับเล่นในลีกรองของโปรตุเกสกับเอลิสโซเอสการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ย้อนกลับไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่นปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นปีที่อียิปต์ได้แชมป์ด้วยนะครับอียิปต์ชนะไป สองศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน สี่ ครั้งอียิปต์ชนะไป สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งเบนินไม่เคยชนะเลยครับอียิปต์คมสกอร์สูง สาม ครั้งสกอร์ต่ำ หนึ่ง ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้อียิปต์ต่อที่ราคา หนึ่ง ลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติพอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ปาฏิหาริย์น่าจะยากสำหรับเบนินครับ อย่างที่บอกไปเบนินมาถึงรอบ สิบหก ทีมได้ก็ถือว่าเหลือเชื่อแล้วนะครับ เริ่มจากคุณภาพของทีม อียิปต์เหนือกว่าทุกมิติ นี่คือแชมป์เก่าแอฟริกา เจ็ด สมัยครับ ขุมกำลังระดับท็อป มี สอง แนวรุกจากพรีเมียร์ลีกครับ ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็โอมาร์มามูช แค่ชื่อชั้นก็ข่มไปแล้วครึ่งสนาม อียิปต์ผลงานรอบแบ่งกลุ่ม ผ่านมาได้แบบไม่เปลืองแรงครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แบบไม่แพ้ใคร เสียแค่ประตูเดียว เก็บคลีนชีทได้ถึง สอง นัด เกมกับอังกอลาครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ เพราะโรเตชันเข้ารอบชัวร์แล้วนะครับ เก็บความสดลดความเสี่ยง แนวรับของอียิปต์เนี่ยโคตรนิ่งเลยนะครับ เก็บคลีนชีทได้ แปด จาก เก้า นัดหลังสุดเกมทางการ รูปเกมอาจจะไม่หวือหวา แต่ไม่เปิดช่องให้คู่แข่งหายใจ ตัดภาพไปที่เบนินครับ ปัญหาใหญ่คือเกมรุกฝืดสนิท ยิงได้แค่ประตูเดียวตลอดทัวร์นาเมนต์ครับ และแพ้ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุด และเกมที่แพ้ทั้ง สี่ เกมครับ แพ้แบบยิงไม่ได้ ชนะก็ชนะแบบเงียบๆ แพ้ก็แพ้แบบเงียบๆครับ มองแล้วจะไปเจาะกำแพงพีระมิดอียิปต์ยากมากๆครับ แถมวันนี้แบ็คขวาตัวจริงก็โดนแบนอีก เจอโอมามามุชพาทัวร์แน่ๆ มองแล้วเกมนี้เกมง่ายครับ อียิปต์อาจจะโถมอยากนำเร็ว เกมจะได้ง่ายขึ้น ถ้าอียิปต์นำก่อน เกมจะเข้าสู่ครับ ครองบอลคุมจังหวะ รอความผิดพลาด เบนินเนี่ยต้องดันสูงครับ เปิดพื้นที่ให้โดนสวน แล้วอียิปต์มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงทุกนัดที่ลงครับ เล่นน้อยแต่คมทุกจังหวะ รายการนี้มุ่งมั่นอยากพิสูจน์ตัวเองหลังจากมีดราม่ากับลิเวอร์พูล ยี่ห้อของซาลาห์ยังไว้ใจได้ ฟันธงนะครับ อียิปต์ชนะชัวร์ รอเม็ดสองยิงฝังเพื่อความมั่นใจเท่านั้น คู่นี้ระหว่างอียิปต์กับเบนินชอบอียิปต์ให้ต่อไปหนึ่งลูก แต่ถ้าอยากชัวร์ครับก็รอราคาเหลือครึ่งครบลูก หรือไม่ก็แบ่งเข้าสองไม้ก็ได้ครับ เพื่อความชัวร์ความปลอดภัย สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบให้ตามนี้ครับ เบาๆวันจันทร์ คู่แรกเลสเตอร์กับเวสต์บรอมครับ ลีกรองของอังกฤษชอบเลสเตอร์ให้รองราคาเสมอ คู่ต่อมาซุปเปอร์คัพของตุรกีกาลาตาสลายกับแทบซอนสปอร์ชอบกาลาตาสลายให้ต่อไปครึ่งครบลูก และคู่สุดท้ายครับแอฟริกันเนชั่นคัพรอบ สิบหก ทีม อียิปต์กับเบนินชอบอียิปต์ต่อ หนึ่ง ลูก หนึ่งตัวเต็ง สาม ตัวชอบชอบที่สุดวันนี้ครับชอบเลสเตอร์ให้รองราคาเสมอ ส่วนสเต็ปสามในเมื่อวันนี้มี สาม ทีมก็จัดไปเลยครับรองเลสเตอร์ต่อกาลาตาสลายและก็ต่ออียิปต์ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และมุมมองของเกมในคืนนี้ และอีกครั้งถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยครับ เดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกและก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ